ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุ้นด้วยกันครับ ลองสองครับ ลองแรกเตียวครับ เตียวนี่ภาษาอีสานผมคือบ่ได้เด้อครับเด้อ ไม่ได้ ไม่มีตัวเตียวนี่ <laughs> ลองสองครับ รอบที่สอง จะมีตัวบ่ครับ จะมีตัวให้เห็นไหม ครับ ลุ้นด้วยกันครับ อยากได้ใหญ่ๆ นะ คือบ่เห็นนะ ตัวละ 5-6 โล บ่าวอิสเคยได้ครับ ตัวละ 6 โล 5 โล 6 โล ปลากาครับ ปลาโจกก็รุ่น 4 โล 5 โล ปลาแม่น้ำมูลนี่สิบ่คือปลาโขงนะครับ สิแพร่พันธุ์บ่สู้ปลาน้ำโขง โขงสิใหญ่ครับ หินมันหลาย น้ำมูลนี่สิบ่หลายครับ ปลา มีเห็นโตนี่ก็ดีแล้วครับ งานนี้บ่เกินลองสองลองสามดอกได้เต็มที่นั่น ช่วงมันขึ้นๆ นั่นเขาเจ้าก็ห้ามครับ ปลาขึ้น ก็บ่ค่อยได้ไล่กันนะครับ บ่ได้ไล่กันเลยล่ะ ไล่กาก็ไล่ไป ยิงครับ ยิงครับ ยิง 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 มีตัวครับ มีตัว มีตัว มีตัวครับ มีตัว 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 นี่ เสร็จบ่าวอิสแล้วครับ เสร็จแล้วครับ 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 ครับ เสร็จบ่าวอิสแล้วครับ นี่ เสร็จจนได้ครับ เสร็จจนได้ เสร็จจนได้ ไป นึกนะครับว่าหัน มันหมานครับ มันหมาน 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 อุ้ย ผมดิ้นครับ ใส่โลกว่าครับ มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน สิได้บินมาคือนกเจ้า นี่ลองย้อนมองใหม่เบิ่งครับ เป็นจังได มันสิได้คือ เจ้านี่เตียวครับ บ่ได้ มา รอบนี้บ่ครับ รอบสองครับ จังสิพ้อมัน โอ้ ครับ ครับ มันหมาน มันหมาน มีตัวสองบ่ครับ มึงจังหวะปลาขึ้นเอาครับ ขึ้นที่สวยเนี่ยดอกมื้อนี้ ช่วง 3 โมง 4 โมงครับ ไปหาเที่ยงนี่ มันฮ้อนแดด มันฮ้อนครับ มันสิขึ้น ยามถืกก็สิเป็นนวงๆ บ่าวอิสดูครับ หนักๆ ตึงๆ จักหน่อยหนึ่ง ถ้าตัวใหญ่เนี่ยก็ยึกยึกยึกครับ เดี๋ยวลุ้นเลย ถ้ายึกยึกนี่รุ่นนี้บ่ต่ำกว่า 2 โลครับ แต่บางตัวก็เงียบมิดซีรีส์เด้อครับ บ่ติงก็มีครับ บางตัว หอยครับ หอยงอนครับ ยามทันบ่ทันครับ บ่าวอิส มองบ่าวอิสนี่ แง่สมอแห้งเดียวนี่ อุ้ย หกครับผมอุ้ย <laughs> หักแต่ว่า <laughs> อุ้ย หกแห้งครับหกแห้งหกแห้ง เฮ้ย เอาหมดเดียวแล้วครับมีตัวแล้วครับ ใส่สวยครับโลกวัวครับ โอ้หกแห้งครับ หกแห้งหกแห้งหกแห้ง อุ้ย หกแห้งครับ อุ้ย บ่ทนสางครับเที่ยวนี้ หกแห้งหกแห้ง อุ้ย ปลากาปลาเพียนะครับเป็นที่นิยมกันอยู่ ทางภาคอีสานครับเขากินกันดีดีครับ ก้อยลาบต้มครับสามอย่างหนึ่งครับ บ่ฮู้ว่าเขาเป็นเมนูอื่นบ่ ส่วนมากเขาสั่งให้บ่าวยี่เฮ็ดก็มีแต่ คั่วไปหนึ่งครับ ไปหนึ่ง ไปลาบ นิยมกินครับแซ่บครับเนื้อมันหวานครับ แห้งใหม่ๆนี่แห้งหวานครับเนื้อมัน นักเนาะ ย่านได้เขาสมอนนะครับ เดี๋ยวนี้ อันนี้ครับเนี่ย ตกมองอันนี้แฮะ ปลาโน่นหาดบนได้พออยู่ครับ ยึกแล้วครับยึกแล้วครับยึกแล้วครับ ยึกแล้วครับยึกแบบแห้งครับ อยู่ปะครับอยู่น่าจะอยู่นะ ไงครับไงไงไงยึกแห้งครับ อุ้ยมันหมันเด้อบ่าวยิดเด้อ หมันนะครับหมันเด้อหมันเด้อยึกครับยึกแห้งเลยครับ ยึกครับยึกแบบแห้งครับนี่ ปลาที่ตัวกันวะ ปลาหน้าครับ ผมว่า ยึกแฮงครับ ขอนไม้บ่ครับ ขอนไม้บ่ ยึกแบบแฮงเลยครับ โอ้ อยู่บ่น้อครับ มันยึกเหรอครับ แฮงเลยครับ โอ้ย หลุดซั่นบ่ครับ บ่เห็นเลยครับ โอ้ย เสียดายเลยครับ ยึกแฮงครับ โอ้ คือสิเสียดายแท้ครับ โอ้ย บ่อยู่ครับ โอ้ย แฮงเลยครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 พ่อครับ อยู่ครับ อยู่ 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 ยึกแฮงอยู่ครับ โอ้ย อยู่บ่นอครับ แต่มันดิ้นนะครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ ใส่สวยครับ ใส่สวย โอ้โห โอ้โห หลุดครับ โอ้ย ครับ โอ้ย เกือบสองครับ สองตัวนี้เกือบสองครับคุณ โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยครับ ไผว่าปลาไข่แล้วครับ โอ้ย มันยึกแฮงแต่ครับ โอ้ย เกือบบ่ได้ครับ โอ้ย เกือบหลุดแล้วครับ ทั้งสิไปเนี่ยแหละครับ โอ้ย จะพ่อมองบ่ลงครับฝั่งนี้ ปลาถือมันจะเทิงพุ่นละคือว่า โอ้ มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน โอ้ย มันแหย่ฝั่งแฮงครับ อย่าถืกสมอครับ แต่ก็พอดีอยู่ครับ แต่ก็สิบ่ได้ปลาโน่นหาดอกคือ โอ้ย ว่ายิดว่ามันหลุดแล้วครับ มันบ่ได้อะละคือ คิดว่า นึกใจแฮง โอ้ นั่นครับ รอบนี้นัมเบอร์ 2 ครับ สองตัวครับ เบาๆ นี่ นี่สองตัวครับ มันหมานครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเราด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย มันหมานครับ มันหมาน